สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยสุผู้สุคนคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็ เช่นเคยครับตามนัด ทุกสัปดาห์ทุกเดือนต้อง มาหาพ่อต้อมฟาร์มครับ
ครับ
สุดยอดแรงส่งต่อพันธุกรรมควายดีควายงามควายยักษ์ควายใหญ่พันธุกรรมเงินล้านครับ หลายตัวก็ออกจากนี่ครับผมที่เป็นควายเงินล้านครับผม พ่อต้อมครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมมาต้อมฟาร์มครับ
ครับผมกลับมาเยี่ยมมาหาคือเก่าครับพ่อต้อมครับ
ครับ
มีของดีของสวยงาม ต้องตรงดิ่งมาหา ทุกอาทิตย์เลย
<laughs> ครับ
<laughs> มานี้ ขออนุญาต แนะนำพิกัดให้พี่น้องเฮาหน่อยครับผม
ครับพิกัดนะครับ บ้านห้วยเตยตำบลเว่อนะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบอร์โทรนะครับ 098-946-4421 ครับผม
ครับผม นี่แหละครับพ่อต้อมฟาร์มครับผม ก็มื้อนี้ก็โอ้เนียนกิบอีกแล้วครับ ก็สิเป็นแบบว่าสายประกวดพวกอัตลักษณ์ชัดๆแจ๋วเลยเนาะพ่อต้อมเนาะ
ครับแม่นครับ
มาเข้าเรื่องควายงามของเฮาครับ สำหรับตัวนี้นี่ชื่อว่าจังไหนครับ
สำหรับตัวนี้ชื่อน้องน้ำฝนนะครับ
น้องน้ำฝน
แมนเป็นลูกสาวของเก้าเจริญนะครับ
โอ้ ลูกสาวเก้าเจริญ
แมน อายุ1 ปี 5 เดือนจะเข้า6 เดือนนะครับ
ครับผม แม่เพิ่น
ด้วยความสูงตอนนี้ความสูง140นะครับรับประกันนะครับ
ครับผม
แมน
140รับประกันสูง
แมน
แม่เป็นสายอะไรครับ
อันนี้ครับ
แม่เพื่อนเป็นสายอะไรครับ
แม่เป็นสายเพชรอุดร ครับ
อ๋อ ก็สายยักษ์ใหญ่มาใส่กับสายงามเลยเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้
แม่น
smooth แบบ
smooth งาม
เนียนกิ๊บเลย
นะครับ ช่วงโตยาวนะครับ
ครับผม
จุดที่ผม มักเป็นพิเศษในควายตัวนี้นะครับ หนึ่งเรื่องช่วงตัวนะครับช่วงตัวยาวท้ายม่นงามนะครับ
ครับผม
แล้วก็ อัตลักษณ์ควายไทยเนี่ย ครบทุกจุดเลยครับ
อืมครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องทุ่งน่องขาวนะครับครบหมดนะครับ เด่น นะครับชัดพร้อมนะครับ
อู้แต่ว่าชัดอีหลีเนาะพ่อต้อมเนาะ
แมนข้อผูกโบนะครับ3อ่องนะครับ
ครับผม
ด้วย อ่องข้างบนเนี่ยครับโอ้งามนะครับงาม
อืม
จะใกล้จะจอดหูแล้วนะครับ
โอ้ขาวขาวแบบขาวเด่นชัดเลยครับ
อ่อง เด่นชัดนะครับ
อัตลักษณ์
นี่คือควายไทยนะครับ งามนะครับ
เป็นก็คือว่าแบบอัตลักษณ์ควายไทยแท้1,000,000%เลยเนาะ
แมนนะครับ
ตัวนี้
แมน
ชัดเจนแห้ง
หนางามนะครับ
ครับผม
หนาสวยหนางามหนาตัวเมียนะครับ
ครับผม
ตานกเป็ดน้ำนะครับ
เขาเอื้อนตานกเป็นน้ำบ่ครับ
แมนครับ ตานกเป็ดน้ำนะครับ
ครับผม มานี่ให้พี่น้องเขาเบิ้งไล่ขางนะครับพ่อต้อมครับ
ได้ครับ
เบิ้งทางหนางามๆขนตางอนๆมาเบิ้งทางขากนี่เป็นไดครับบัดนี้ สมุดกลมกลืน
ยาวนะครับ
สูงยาว smooth เนาะตัวนี้
smooth นะครับ smooth
พวกเบิ้งเนี่ยพี่น้องเบิ้งแบบเหลี่ยมตัว
สีดอกเหล้านะครับ
ครับผม
สีนี่เขาเอิ้นสีดอกเหล้านะครับ
เบิ้งเนียนตาเนาะพ่อต้อมเนาะสีนี่
เมืองเนียนตา
เบิ้งสบายตาเบิ้งอิ่มตาดีสี
นะครับสบายตานะครับ
โอ้ยาวคักอีหลี
ราคากับพ่อฟังนะครับ เบิ้งด้านข้างแล้วเขาเบิ้งด้านท้ายเนาะครับ
ครับผม
ครับพี่บอยครับ
เนี่ยพอมาเบิ้งไล่คางเนี่ย โอ้เนียนกิบไล่ที่ติเลยเด้อ มาเบิ้งทั้งท้ายนี่ก็แฮงงามครับบัดนี้ กลมบุยลุยอยู่
ท้ายกลมท้ายม่นนะครับ
โค่นหางก็ใหญ่
โคนหางใหญ่นะครับหางยาวเลยหัวเขา
ครับผม เนี่ยโดยความที่ว่าเป็นสายแบบเก้าเจริญมาผสมกับสายเพชรอุดรก็สิเลยได้เรื่องความใหญ่ยาวแล้วก็ได้พวก
แมนความหนาความลึกนะครับพร้อมบวกเข้าไปนะครับ
ครับผม ก็เป็นควาย smooth ไปเลยครับตัวนี้
สมูทงามนะครับงามงามนะครับ
คือตัวนี้นี่พ่อต้อมมองว่า เดินสนามประกวดได้เลยบ่ครับตัวนี้
ได้เลยนะครับได้เลยนะครับ
โอ้
ได้เลยนะครับ
สามารถจูงเดินสนามประกวดได้เลย หัวยกหัวเบาหัวเชิดเนาะ
หัวเบานะครับ
โอ้แต่บอย ทีซีมักไล่ขางครับ เง่า smooth คักไล่ขางนี่
แม่นครับ
บัดนี้นี่เอามาให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่ ว่าจากคะแนนครับนี่
เปิดไว้95,000 บาทนะครับ
95,000
แม่นครับ
ปะทู
ผมเปิดแบงค์เลยนะครับเพราะว่าหลายโตนะครับ
โอ้
หลายตัว
95,000แล้ววันนี้เมีย
แม่นครับ งามนะครับบ่ผิดหวังเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับ
พวกพี่น้องขันผู้ใดหาควายไปย่างสนามประกวดนี่ คักเลยเหรอครับตัวนี้
แม่นนะครับ
วันนี้มาอยู่กับพ่อต้อมโดนไปครับนี่
ตัวนี้ก็มาอยู่กับผมได้2 เดือนกว่านะครับ2 เดือนกว่า
ก็มาอยู่กับพ่อต้อมทำเนื้อทำตัว ในน้ำเลี้ยงอยู่นี่กับ ที่ทรงคักอยู่เหรอครับ
แน่นครับ เลิกบักพร้าวกว้างๆใหญ่ๆนะครับ
ครับผม
พร้าวกว้างๆใหญ่ยันๆอยู่นะครับ ถ้วยน้อยนะครับ
คือไปเห็นแท่แรกนี่สะดุดตาเลย
เห็นเท่าแรกก็สะดุดตานะครับซึ่งในตัวผมเนี่ยเป็นคนที่มักควายอัตลักษณ์ควายไทยอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ครับ สะดุดตานะครับ
คือข้อดีของควายที่แบบว่าอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนี่ คือ มันมีข้อดีจังไดครับพ่อต้อมครับ
ก็คือ ถ้าถามว่าข้อดีเนี่ย ก็คือ ควายไทยมันต้องมีอัตลักษณ์เนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
ครับ
ข้ออ่องถุงน่องขาวนะครับ
อืมครับผม
อันนี้แหละครับก็คือข้อดีก็คือว่าเขาเป็นควายไทยนะครับไทยแท้นะครับ
ครับผม
เป็นไทยแท้
ไปย่างสนามประกวดนี่ ส่วนอื่นสูสีกันหมดแต่ว่ามาวัดกันตรงอัตลักษณ์นี่ก็ คันบ่ชัดนี่ก็อยากสิเสียเปรียบเด้เนาะพ่อต้อมเนาะ
แมนก็อยากเสียเปรียบอยู่นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าควายมีอัตลักษณ์ตามอุดมทัศนีควายไทยชัดเจนทุกประการนี่ก็สิได้เปรียบเวลาไปวัดกันแบบว่าเม็ดต่อเม็ดจุดต่อจุดจังซี่ครับผม
แมนครับ ก็จะกินกันจุดเล็กๆน้อยๆนี่แหละครับ
ครับผม
ในสนามนะครับ กินกันแท้นะครับ
นี่แหละครับตัวเลขของเฮา 95,000
แมนครับ
โอ้พี่น้อง
95,000
ราคานี่พ่อฟังบักยางคักเลยครับ
พ่อฟังมากๆนะครับผมบอกได้ว่าพ่อฟังมากๆ
สายประกวดเลยตัวนี้ มือนี้ก็มี
เอาไปก็บ่อายนะครับ
ครับผม
บอกเลยนะครับเกษตรกรนะครับผู้ใดมักนะครับ ไปเฮ็ดเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เอาไปเดิน สนามต่อนะครับบ่อายนะครับ
ครับผม ครับ เอกสารการเกิดมีครบหมด
อ๋อมีครับผมลืมครับ นี่คือใบเกิดนะครับ
ครับผม
ครับใบเกิดนะครับ
นี่มีเอกสารให้พร้อมครบถ้วน
แม่นครับใบเกิดนะครับ
ทุกอย่างครับผม
ครับ
ถ้าอยากเก่าจะเลื่อน
งาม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 ครับงาม
ครับผม
งามมากๆเลยนะครับ
นี่ครับควายงามสายประกวดตัวแรกครับผม
แม่น นี่เบื้องการย่างนะครับ
ทายางแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงนะครับแข็งแรง
เบิ้งพุ่นนะ ยางทวนทวนทวนแข็งแรงเนี่ย สุขภาพดี
แม่นนะครับ
นี่ครับกล้ามเนื้อที่ดีครับถ้าควายแบบว่าย่างแบบแข็งแรงได้ออกกำลังกายดีๆยังสิ มัดกล้ามเนื้อที่แบบว่า เห็นมัดกล้ามเนื้อเด่นชัดล่ะครับ เอาละครับพ่อต้อมครับกับ
ครับผม
ตัวนี้ตัวที่หนึ่งครับ
ตัวแรกนะครับ
เดี๋ยวชมตัวต่อไปกันครับผม
ตัวแรก ได้ครับ
มาครับพ่อต้อมครับตัวต่อมาครับผม
ครับตัวมาเป็นลูกสาวเจ้าไม้นะครับ ลูกสาวเจ้าไม้
โอ้ลูกสาวเจ้าไม่
นะครับ อายุตอนนี้ก็1 ปีเต็มนะครับ
ครับผม
1 ปีเต็ม โดยความสูงนะครับตอนนี้133นะครับ ครับ133เบียดเบียด134นะครับ
ครับผม
แต่ว่ากับ133เนี่ยบ่ขาดนะครับ
โอ้
เกิดจากแม่สายอุทัยนะครับ
โอ้แม่สายอุทัยบ่ครับนี่
แม่ครับแม่สายอุทัยเลยนะครับ ลูกสาวของเจ้าไม้นะครับแม่สูง147นะครับ
โอ้กับแม่ก็ใหญ่ครับ
ไงนะครับไงบอกให้เลยว่าไงนะครับ
ใหญ่เลยเหรอครับ 147นี่ ว่าเพิ่นยกเพิ่นเชิดดีเนาะตัวนี้
หัวเบานะครับหัวเบาดีนะครับ
หัวเบาก็เลยแบบว่า เบิ่งและทร
อัตลักษ
งมีสง่าราศี
ณ์ก็ชัดเจนนะครับเรื่องอัตลักษณ์นี่ชัดเจนนะครับ
ครับผม
ครับแต่ว่า จะบ่ชัดซ้ำตัวนึงหันนะครับ
ครับ
ตัวแรกนะครับบ่ชัดซ้ำตัวแรกนะครับ
โอ้แต่ออกหนาออกใหญ่เนาะตัวนี้
ออกหนาออกไงนะครับ ลึกนะครับ
ครับผม หนาลึกใหญ่คือพอเพิ่นเหรอครับ
แม่นครับ
คือเจ้าไม้ เหลี่ยมตัวสมุดอัตลักษณ์ชัดเจน พวก ขานี่ขาวจูนพูนอยู่
แม่นครับ
มีกำไลขาครบทั้งสี่ขาพร้อมพูนละตัวนี้
กำไรขาครบสี่ข้างนะครับ
ตัวนี้พ่อต้อมมักตรงไหนเป็นพิเศษครับ
ตัวนี้ผมมัก เรื่อง ความลึกความหนานะครับ
ครับผม
ความลึกความหนาความอ่างนะครับตัวนี้
ครับ
นะครับขนาดควายน้อยๆนะครับ ควายน้อยๆอยู่นะครับยังอ่างนะครับ
จูงมากนี่สะดุดตาเลยเนาะ
แม่นครับ เอิกบักพร้าวก็กว้างใหญ่นะครับย่านนะครับ
ครับผม
แต่ว่ายังเป็นควายหน่อยนะครับ
ที่สำคัญคือเพศเมียสมัยเนาะ
เพศเมียนะครับเพศเมีย ขนน้ำนมยังเต็มโตครับพี่บอย เง่าเต็มอยู่ครับขนน้ำนมอ่ะ
อ๋อ อันนี้เขาเอื้อนขนน้ำนมบ่ครับนี่
แม่นครับ
ขนยาวๆใหญ่ๆฟูๆ
แม่นครับ
โอ้แสดงว่าสิใหญ่คักอยู่เด้อตัวนี้
ใหญ่นะครับ ใบหูเขาใหญ่ไหม
ครับ
ใบหูใหญ่หน้าผากก็บานกว้างนะครับ กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ
ครับผม โอ้เลี้ยงกระดูกนี่บ่ต้องห่วงเลยครับตัวนี้
มาดีนะครับว่าน้อยตัวนี้มาดี
ครับผม
ครับใช้ได้ใช้ได้นะครับบอกเลยว่าใช้ได้
คันว่าเต็มควายนี่ห่วย บ่อายไผคือกันละเด้อนี่เด้อ
แม่นครับ
คันได้เต็มควายมา พวกท้ายพวกหางก็ครบเครื่องหมดทุกอย่างเลย
ครบเครื่องนะครับครบเครื่อง เบื้องด้านข้างแล้วจะเบื้องด้านท้ายนะครับ
ครับผม เนี่ยพี่น้องให้พี่น้องเขาเห็นภาพเด้อ คันว่าท้ายดีนี่พูดนะ เอาซูมให้เบิ่ง
เงาหางไงนะครับ
ซูมให้เบิ่งโคนหางคักๆนี่
ท้ายไง
หางนี่ใหญ่อย่างคักเลย
ครับอ่ะ
แล้วก็พ่วงหางงามครับ
แม่นครับ
พ่วงหางนี่ยาว
บ่ผิดหวังนะครับควายแต่ละโตที่นำมาเปิดมื้อนี้นะครับบ่ผิดหวังนะครับ
ครับผม ก็เรียกว่า อยู่นี่ก็เป็นแหล่งส่งต่อพันธุกรรมควายงามอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็ควายเงินล้านก็ออกจากนี่หลายตัว แต่บ่ต้องห่วงครับสำหรับควายที่ออกที่นี่นี่
เบิ่งการย่างให้ครับไปเบิ่งการย่างบ่นี่นะครับ
คัดมาอย่างดี นี่เบิ่งทายางเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ว่าแต่ควายพ่อต้อมนี่กล้ามเนื้อดีสุดตัวเนาะ
ครับ เขาก็ออกกำลังกายนะครับ
ปกติก็พาออกกำลังกายนำ
แม่นครับ
โอ้จังว่ากล้ามเนื้อดี
นี่คือเอกสารนะครับใบเกิด
ครับผม
ครับ
คืออยู่นี่นี่ประวัติชัดเจนสืบได้หมด
แม่นครับเราก่อชัดเจนนะครับ
ครับผม
แม่อายุใสนะครับพ่ออายุใสนะครับ
ครับผม สามารถสืบสามารถ
มีที่ไปที่มาหมดทุกตัวนะครับ
ครับผม มื้อนี้นี่เอามาให้พี่น้องเขาเบิ่งนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
ผมเปิดไว้150,000นะครับ
150,000 บาท
แม่นครับ
ทายาทเจ้าไม้นิลนีย์ฟาร์ม สุดยอดพ่อพันธุ์แห่งยุคอีกตัวแล้วครับเจ้าไม้ ก็เห็นผลงานจ่ายลูกของเพิ่นมาหลายตัว ก็ถือว่าจ่ายลูกจบอีกตัวหนึงครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึงที่ว่ามาดีมากๆแล้วครับ
ข้อไงเขาข้อดีพ่อมาพี่บอย
ครับผม
การยืนการยั้งอีก กล้ามขา แข็งแรงนะครับ
ฐานขามันโค้งเนาะ
มันคงนะครับ
เล็บจิกตั้งยืนเทิงเล็บเลย
แมนนะครับ
ยืนนี่คอขานี่แข็งขนาดเด้อ 150,000 บาท
150,000 บาทนี่คือเป็นราคาเปิดนะครับ
ราคาเปิด
ครับ
ก็มากับ
มักก็สามารถโทรเข้ามาต่อรองกันได้นะครับ
ครับผม อันนี้เป็นราคาว่าราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อ ขันมากอีหลีก็จังไดก็มาพูดคุย มาต่อรองหรือว่าเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้
ค่อยน้อย ค่อยน้อย น้อยก็จริงครับอายุน้อยก็จริงแต่ว่ารับรองว่าอนาคตดีมากๆนะครับ
ครับผม นี่ครับพ่อต้อม confirm พ่อต้อม confirm เลยครับตัวนี้ เพราะว่าประสบการณ์ในการคัดควายนี่โอ้หลายอีหลีครับหลายตัวอีหลี ตัวนี้นี่นะกว้างเนาะ
นะกว้างครับกว้างกว้างและย่านผมครับ
พ่อต้อมเนาะ พร้อมที่สิใหญ่ไปหน้า
ใหญ่นะครับ
ว่าหน้าเอิกนี่ยังบ่เต็มเลยครับกับ
บ่ครับ
พร้อมที่สิใหญ่ไปอีกหลายเลยล่ะตัวนี้
นะเอิกบ่เต็มบ่หัดนะครับย่านนะครับนี่ย่านบักหลายเลยนะครับ
ครับผม ปานควายในร่างบามันพู้นแล้ว
นั่นครับ
ตัวเมียเด้นี่พี่น้อง
ตัวเมียนะครับตัวเมีย
<laughs> ตันจุลูบักยางใหญ่เลย โอ้หัวยกหัวเบา
มีจังใดก็
อ่อนซ่อนเนาะควายพ่อต้อมแต่ละตัวนี่
คอยโทรเข้ามานะครับ
ครับผม
สอบถามเบิ่งนะครับเรื่องประวัติของน้องเขาอีกเทื่อนึงนะครับ
ครับ โอเคครับนี่ตัวที่สองครับผม
ครับผม
เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งตัวให้พี่น้องเขาชมครับ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวที่สามนะครับ
ครับผม
ครับ
ตัวต่อมาครับผม
ตัวต่อมานะครับเป็นควายน้อย10 เดือนนะครับ อายุ10 เดือนนะครับ
โอ้
เพิ่งสนสายสะพายได้เดือนก็กว่าเนี่ยนะครับ
ครับผม
ครับ เป็นลูกสาวของเจ้าเพชรผู้แพงนะครับ
โอ้หัวจะ โอ้นี่ทายาทเพชรผู้แพงป่ะครับนี่
แม่นครับ
โอ้ สุดยอดพ่อพันธุ์แห่งอยู่อีกตัวเด้อเพชรภูแพง
ตอนนี้ความสูงก็ที่131นะครับ
ครับผม
แม่นครับ
10 เดือน
10 เดือนด้วยความสูงที่131
โอ้ก็มาคักคือกันเด้เนาะ
มาดีนะครับ
ตัวนี้ก็ออกทรงควายงามทรง smooth อีกแล้ว
แม่นนะครับ
ซื้อน้องอย่างวะครับนี่
ตัวนี้ผมยังไม่ทันได้ตั้งชื่อนะครับ
บ้านได้ตั้งชื่อ
แม่นครับ
โอ้หัวกระน้ำเขาบ่
แม่นครับเพิ่งนำเข้ามานะครับ
นี่ครับการแนวทางการพัฒนาควายของพ่อต้อมฟาร์มกับซีจังเสียครับ พ่อตัวดีตัวมากกระน้ำเขา
แม่น
มีผู้อยากได้อยากปันไปเลี้ยงก็แบ่งปันครับ
แบ่งปันนะครับ
นี่ครับสไตล์การพัฒนาของพ่อต้อมก็สิเป็นประมาณนี้
เบื้องด้านหน้าแล้วเข้ากลับมาเบื้องด้านข้างนะครับ
นี่ครับทายาทเพชรภูแพงนี่ที่ตัวบ่ได้เลยเพราะว่าบอย TC นำทายทั่วประเทศเลยครับสำหรับพันธุกรรมเพชรภูแพงท้ายนี่สิมาก่อน
แม่นครับ ถ่ายมาก่อนนะครับ
ท้ายนี่สิกลมหนา smooth แล้วก็พวกอัตลักษณ์ กะโหลกกระบาลนี่สิแบบว่าเป็น นุ่นๆโหนกๆกว้างๆล่ะครับ
ครับ
ตามสไตล์ของพ่อเพิ่น
เบื้องด้านข้างแล้วเขามาเบื้องด้านท้ายนะครับ
ครับผม นี่แหละพี่น้องเขาเอิ้นท้ายบักนาวตัดอะ
แม่นครับ
บักนาวตัดเครื่องลูกนี่
เบื้องโค้นหางเลยครับเบื้องโค้นหางได้เลยนะครับ
ครับผม
ไงนะครับ
นี่ซูมให้เบิ่งครับโคนหาง โคนหางใหญ่ๆพ่วงหางงามๆนะครับ
แม่นนะครับ รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับควายที่ลงในมือนี้นะครับ
ครับผม
ตำหนิตีโค้นผมรับประกันให้ทุกอย่างนะครับ
ถ้ามีตำหนิก็ แจ้งได้เลย
แจ้งได้เลยนะครับ
แต่ณตอนนี้คือรับประกันตำหนิทุกจุดเลย
แน่นนะครับ
ก็ยืนดีเนาะพ่อต้อมเนาะ
ยืนดีนะครับยืนดีนะครับ
ฐานขานี่มันคงยืนแบบว่า ยืนนี่เสมอกับลำตัวเลยครับท่ายืนเพิ่น
แม่นนะครับ
บอกอกจอกเข่าทั้งหน้าได้เนาะ
แม่นครับ
<laughs> เนี่ยเขาว่าไขว้อันกระดูกโครงสร้างดี
ขาเหยียดนะครับ ขาเหยียดขาตรงดีนะครับ
ครับผม
เล็บจิก
นี่ผลงานเพชรภูแพงพี่น้อง
แม่น แม่สูง154นะครับเพื่อตัวนี้
โอ้ แม่เบอร์ใหญ่เลยตัวนี้
เบอร์ใหญ่นะครับ
154เด้อแม่
แม่น
แล้วเพชรภูแพงก็เดี๋ยวนี้ก็170ไปแล้ว น้ำหนักก็ตัน4ตัน5ไปแล้วเพชรภูแพง
แม่นครับ
เจอกับแม่ไส้นี่ก็ห่วย
ผมว่า สูงหรอครับสูงแท้ๆนะครับใหญ่
เนาะพ่อต้อมเนาะ
แม่นครับ
พอเบิ่งจากข้อขานี่ยาวดิข้อขาเพิ่น
เง่านะครับเง่าขอขาเง่านะครับ
ที่สูงที่ใหญ่คักอยู่เด้นี่
ใหญ่นะครับ
ณตอนนี้ถือว่าอายุยังหน่อยมากๆเลย
ยังหน่อยมากๆนะครับความสูงกะ130 31นะไหม
ครับผม สิไปคักอยู่ดอกพ่อกับใหญ่แม่กับใหญ่
สมมุตินะครับ ผมมีหมองตีนะครับพี่บอย
ครับผม มื้อนี้นี่เอาว่าเปิดราคาเท่าไหร่ครับพ่อต้อมครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้120,000นะครับ 120,000 บาทนะครับแม่น
120,000 บาท โอ้
นั่นคือเป็นนี่คือเป็นราคาเปิดนะครับ
ครับผม โอ้ขันพอเบอร์นี่แม่เบอร์นี่เราบ่ต้องห่วงแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ต้องห่วงนะครับ
เร็วราคานี่พ่อฟังคักเด้อ
ราคาควายทุกตัวนะครับ ที่ผมนำมาเปิดมือนี้นะครับ ที่ไปที่มาชัดเจนนะครับ
ครับผม สืบสายเลือดสืบเล้ากอได้หมด
ได้หมดทุกตัวนะครับชัดเจนหมดทุกตัวนะครับ
ครับผม ครับ ตัวนี้นี่ก็เอกสารการเกิดครบคือกัน
ครบเพื่อกันนะครับ นี่คือใบเกิดนะครับ
นี่พี่น้องนี่เด้อใบเกิดเพชรภูแพงนี่
เพชรภูแพงนะครับ
ค่าตัว9 ล้าน
แม่นครับครับ
วันเดือนปีเกิดครบหมด
ครบหมดครับ
120,000 บาทนะครับเนาะมื้อนี้
แม่นครับ 120,000 บาทนะครับ
เปิดราคา เป็นราคาห้องราคาเปิดพี่น้องมักอีหลีก็ โทรเข้ามาต่อรองเบิ่งครับผม กันฮอดมองได้กันก็ จังแบ่งกันไปเลี้ยงครับ
แม่นครับ แบ่งปันคือเก่านะครับ
ครับผม
สำหรับ ผมนะครับหักแพงแบ่งปันคือเก่านะครับ
ตัวนี้ไปพ่อเพิ่นอยู่ไสครับนี่
ตัวนี้พ่อเพิ่นอยู่ทางสารคามนะครับ
โอ้ ก็คือไปเห็นแล้วก็ น่าสิมองเห็นอนาคต
แม่นมองเห็นอนาคตเพราะว่าตอนนี้ผมไปเห็นนะครับเขาก็อยู่กับแม่เขานะครับ
ครับผม
อยู่กับแม่นะครับ
อ๋อเพิ่นอยู่น้ำแม่เลย
แม่นครับ
ยืนเจิ้นเทินอยู่แล้วว่าติแม่
แม่นครับแม่ใหญ่นะครับ
แม่เบอร์150กับห้วย
แม่นครับ154นะครับเจ้าของเพิ่นว่าบ่ขาดเลย
ครับผม
ผมก็เลยไปเทียบเบิ่งนะครับ ผมก็คิดว่า แม่นขาดกับว่าเกินเส้นนะครับแม่เขาอ่ะ
ครับผม
53 54นะครับ
พี่น้องเอ้ยหันแม่เบอร์นี่อยากบอกยุ่นแล้ว เปิดราคาแค่120,000อะ
นี่กันยางนะครับ
นี่ครับยางสุขภาพแข็งแรง
เพียงตอนนี้ เขาเอาไปขัดสีชวีวันออกนะครับ ขาวจันทานเนี่ยนะครับ
ครับผม ก็เป็นสายประกวดได้อีกคือกันแล้วเนาะพ่อทอมเนาะ
แต่งได้เฮ็ดได้รับประกันเลยนะครับ
ครับผม แต่งปั้นดีๆเอาไปย่างสนามกับพี่น้องกับบ่อายไผคือกันแล้วครับตัวนี้ก็ได้
แม่นครับ สำหรับ เกษตรกรผู้ใดที่มักจะเอาไปประกวดนะครับ เอาไปเฮ็ดล่องเบิงนะครับ
ครับผม
ได้นะครับ ควายทุกตัว รับประกันว่าเข้าสนามได้นะครับ
โอ้ ที่เอามา เปิดมือนี้ก็คือทุกตัวเลย
แม่นครับ
รับประกันว่าเข้าสนามได้แน่นอน
แม่นครับ
ครับผม
ไป แต่งเอาแต่งเนื้อแต่งตัวเอาดีๆบวกกับน้ำเลี้ยงดีๆนะครับ
ครับ พันธุกรรมบวกน้ำเลี้ยงคือเพิ่นว่าเนาะพ่อต้อมเนาะ
แม่นครับ ไปได้นะครับ ครับขอกราบสวัสดีนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ และ FC ทุกท่านที่เขามารับชมนะครับในช่องของ BOY TCส่องโลกนะครับ ก็ควายทุกตัวนะครับ ที่ผมนำมาเปิดมื้อนี้ คือพันธุกรรม ชัดเจนนะครับประวัติชัดเจนมีที่ไปที่มาชัดเจนนะครับ ผมรับประกันเลยนะครับ สำหรับเรื่องราคาเปิดนะครับ พี่น้องเกษตรกรหรือ FC นะครับสนใจตัวไหนนะครับให้โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาสอบถาม นะครับ แล้วก็ ต่อรองราคากันได้นะครับ สำหรับผมนะครับแบ่งปันได้ผมก็แบ่งปันนะครับ เรื่องโปรโมชั่นนะครับ บริการส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับ ทุกภาคนะครับทุกพื้นที่นะครับ รับประกันว่าตรงปกทุกตัว นะครับควายที่ออกจากคอกพ่อต้อมฟาร์มคือตรงปกทุกตัว รับประกันนะครับ เรื่องตำหนิทุกอย่าง ของเขาก็จะมีใบ รับประกันให้นะครับ ใบรับประกันการซื้อขายให้นะครับทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย ให้มีความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับ เก็บไว้ผู้ละใบนะครับ มีให้ ทุกตัวนะครับ ขอฝากไว้นำนะครับ มื้อนี้นะครับ ติดขัดประการใดนะครับ อยากเจ็บข้อจักหน่อยนะครับ
<laughs>
ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขอฝากไว้นำนะครับพี่น้องเกษตรกรและ FC ทุกท่านนะครับ
ครับฝากเบอร์โทรจากเที่ยวนะครับพ่อต้อมครับ
ครับเบอร์โทรนะครับ 0989464421 นะครับ สถานที่ตั้งนะครับ บ้านห้วยเตยนะครับตำบลเว่อ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โทรเข้ามาได้เลยตลอด24ชั่วโมงนะครับ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้นะครับ ทางพ่อต้อมฟาร์มก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เขามารับชมนะครับในช่องของ BOY TCส่องโลกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำกันเนอะพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันทุกทางนะครับ ครับผมสำหรับพ่อต้อมก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับ